ว่าบ่มีก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ รุดผู้วูพีวีมาอยู่ในดงควายเอ้ยมาอยู่ในดงงัวพี่น้องครับควายสามแม่ลูกลูกแม่ อาจจะเป็นของมาเตยอ่ะ เจ้าของบ่อยู่เดี๋ยวสิไปถามให้พี่น้องจักไปทางใด แต่กะ คนก็บ่ถามแล้วนี่ ควายเขาก็บ่ถามเพราะว่ามันมื้อนี้เป็นตลาดงัวพี่น้อง ไป เข้าไปเบิ่งแล้วกัน โอ้ตัวนี้ก็สวยเว้ย บรามันตัวนี้ก็สวย มีงัวเลี้ยงหลายเด้พี่น้องงัวเลี้ยงหลายเขาเริ่มมาออกเอางัวออกมาขายกันแล้วพี่น้องตัวนี้งามๆเดี๋ยวถามให้ตัวนี้เด้อพี่น้อง สิถามให้ตัวนี้ว้ย ผมก็นึกว่าเป็นงัวมันควายตัวนี้หึ เออว่ะ มาจังใดวะนี่หึ ผู้วูพี่วีมาจังใดนี่หึตัวนี้ เผือกเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ห่วยห่วย นึกว่างัว <laughs> รุดมาจากไหนมาอยู่กับงัว <laughs> ผมก็นึกว่าเป็นงัวทีแรกเนี่ยว่าเป็นควายตัวนี้เหรอ <laughs> เอ้าดอนอีกต่างหากตัวผู้อีกต่างหากเอ้าของไผล่ะฮือนี่
ก็ดิ
ของไผล่ะหัวหน้าของพี่ป่ะ ของไผ ผมจะแรกผมนึกว่าเป็นงัวเนี่ยผมเนี่ยเบิ่งเอ้ามันควายตัวนี้มัน <laughs> มาจากไหนตัวนี้ ของไผล่ะถามไหมเจ้าไปถามมึงของไผนี่ ของมึงเตยป่ะ เตยเตยของเตยป่ะ เตยเตยเตย ของมึงเตยของมึงเตย เตยเตย
กล้วยเท่าไหร่กล้วยมันมาล่ะ 30,000
นี่เจ้าของเลย ห้องไว้30,000ตัวนี้ รุดมาจากไหน30,000กว่า จังไหนก็ยังมาใหม่ตกใจไอ้นึกว่าเป็นงัวได้เนี่ย เห็นแต่แรกนึกว่างัวเอ้ามันเขา30,000
30,000
30,000เนี่ยครับนะพี่น้องเด้อ
เจ้าของมันก็ลูกรอ
สูงเจ้าของก็รูปหล่อหน้าตาก็ดีเด้
วัวหนามาเจมเจม วัวหนามาที่แล้ว
เออเบิ่งหน้างัวกันนะ
เออยื่นจับนั่น
เบิ่งหน้าควายกับงัว
เออหนากล้วยกับกล้วย
ควายสำคัญเลยสำคัญเลยเนาะ
แม่น
หน้าตาดีเด้
หนางามเป็นตาหักหมอนี่
เออเป็นตาหักเด้ เบิ่งทีละเอาเพิ่ม30,000พี่น้องครับ
แน่เดี๋ยว
30,000ย่องบ่ได้เลยเนาะย่องบ่ได้เนาะย่องอันตรายเลยเนาะย่อง
เอาว่าได
เออย่องบ่ได้เลย30,000มองขายเท่าไหร่มองขายเลยเท่าไหร่มองขาย เออ29,500 <coughs> ลดมา500ตอนนั้นล่ะ แม่ใหญ่นี่ล่ะ
ไปแล้ว
ขายแล้วเนาะเอาตัวนี้เอาพี่น้องควายเด้อใส่เหล็กมาให้แล้วใส่เหล็กมาที่ 0
93
093
415
415
8430
8430ดอนนะพี่น้องผู้ใดมองหาสายนี่พัฒนา ตัวผู้อีกต่างหากเด้อพี่น้องครับ ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้เอา29,500พี่น้องมองขายเลยโทรมาหาเมื่อกี้ มีอยู่พี่น้องมีอยู่ต้นหนึ่งนึกว่าบ่มีควายก็ยังมีควาย <laughs> เอาไปให้มันลูก2950โอ้ ทางกระทายอยู่ ไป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 เบิ่งกันมาทีนี้ ตอนนี้ตลาดก็เริ่มคึกคักเขามาต่อตอนนั้นเขาบ่เคยเห็นน่ะมันเข้ามาจากไหนเนาะ รุดเข้ามาจากไหนตัวดอนน่ะ ไปที่นี่พี่น้องย่างไม่เรื่อยเนาะไม่ได้น่าจะขายแล้วมั้ย
ยังอยู่
ใส่ตัวผู้บ่
นี่
ผู้บ่
มีแม่
มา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 
แม่นี่
มาเอามา